สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมี Pick a Card มาให้เล่นกันนะคะว่ามือที่สามเนี่ยจะเลิกราวีหรือว่าเลิกยุ่งกับคนรักของคุณแล้วหรือยังนะคะมีให้เลือกด้วยกันนะคะสาม choice นะ A B แล้วก็ C นะคะ มาใครที่เลือก A นะคะเรามาดูกัน เขาบอกว่าตอนนี้อาจจะยังไม่เลิกนะคะยังไม่เลิกคุยยังไม่เลิกยุ่งกับคนรักของคุณนะคะดังนั้นก็ใครได้ไพ่นะคะใครเลือกไพ่ choice A ก็ เป็นกำลังใจให้นะแต่ว่าอันนี้นะคะเป็นความเชื่อเป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลนะคะ B นะคะ ไพ่บอกว่า เขาก็ยังไม่เลิกยุ่งกับคนรักของคุณนะคะอาจจะต้องมีการแบบจัดการอะไรบางอย่างนะคะหรือว่าอาจจะต้องพูดคุยกับคนรักให้มันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะแต่ว่าขอแนะนำว่าเออ ให้ใช้วิธีสันติเนอะอย่ามีความรุนแรงแล้วกันนะคะ ส่วนใครที่เลือกไพ่ C นะคะ ไพ่บอกว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับคนรักของคุณเลยนะคืออำนาจการตัดสินใจเนี่ยอยู่ที่ใครนะคะคนนั้นจะเป็นต่อนะคะถ้าถ้าเขาเซโนก็คือมือที่สามก็จะไม่มีโอกาสที่จะเข้ามายุ่งหรือทำอะไรความรักของคุณได้นะคะก็ยังไงนะคะขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะคะแล้วก็ขอให้สวรรค์ประทานพรทุกคนค่ะ